กูรีบกูรีบกูมันตีตีนเร็ว
ว้า
ว้า
วอหนึ่งเรียกวอสองมีใครได้ยินหรือเปล่าทราบและเปลี่ยน
มันเอาปืนไปแล้วครับจ๋า
หาอะไรนะ
ไปไปไป จริงจริงจริงเฮ้ยอุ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 ้ย โอ้
โอ้ย
โคตรแม่น
เฮ้ย
ในคลิปวิดีโอนี้พี่โซเจอร์กลายร่างมาเป็นหน่วยรบพิเศษพร้อมกับไอ้เจ้าสหาย เอ็กซ์ ดี ฐานทัพลับของพวกเราตั้งอยู่ใต้ดินในเกม Minecraft เป้าหมายของหน่วยรบพิเศษคือปกป้องโลก Minecraft จากผู้ก่อความไม่สงบในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันโดยกลายร่างเป็นหน่วยรบพิเศษก่อนจะไปดูคอนเทนต์หนึ่งร้อยวัน Minecraft ของเราถ้าน้องชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ด้านล่างกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดมาดูก่อนใครกดติดตามแล้วก็กระดิ่งสีทองด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนและย้ำว่ามันฟรีไม่คิดตังค์นะพร้อมจะไปดูกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ถึงเวลาออกรบแล้ว อืมอ้าวสวัสดี น้องๆที่น่ารักของสวัสดีทุกคนสวัสดีพบกับเกมใหม่ครับกับการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน
เชื่อมั่น
กับอาชีพใหม่ที่โซเจอร์รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้สมัครเข้ามาและได้ถูกรับเลือกนี่ฉันนี่ฉันมาผับดูโคโยตี้หรือไง
เฮ้ย ไอเด็กใหม่
โอ้โหครับผมครับผม
มารายงานตัวดิ
เออรายงานตัวใช่ไหมครับเออโอ้ผมนายโซเจอร์ครับ
Soldier.
นามสกุลฟ้าแลบๆครับ
ฟ้าแลบแลบ โอ้ชื่อนามสกุลอะไรมาเนี่ยเด็กใหม่ใช่ไหมเพิ่งมาใช่ไหม
ผม ผมผมโซเจอร์นามสกุลฟ้าแลบๆครับ
ไม่มีนามสกุลอื่นแล้วเหรอวะ
เอาฟ้าแวบๆก็ได้ครับ
ผมเมธาฟ้าแวบๆครับ
มามามาเดี๋ยวพาไปแนะนำห้องไป
ผมโซเจอร์นามสกุลฟ้าแวบๆครับ
อายุก่อน
ครับ
นั่นน้องผู้โชคดีอ่านก่อนไป
โอ้โอ้นั่นมันน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วนี่นาออนจิลานี่น้องออนจิลานี่อ่านถูกหรือเปล่าถูกแล้วนะออนจิลาแน่นอนนะนี่น้องผู้โชคดีตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วใครอยากจะเป็นน้องผู้โชคดีมาอยู่ในเกม Minecraft แบบนี้คำถามในคลิปนี้จงมานอนมัสคอตวันหน่อยนะคำถามมีอยู่ว่าถ้าคนดูได้กลายมาเป็นหน่วยรบพิเศษในเกม Minecraft คนดูจะมีวิธีจัดการกับผู้ก่อการร้ายอย่างไรอย่าเริ่มดูคลิปนี้ให้จบแล้วลงไปตอบด้านล่างน้องผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้มาอยู่ในคลิปถัดไปอย่าดูให้จบนะจะได้ตอบคำถามโดนใจไง
จบละมาแนะนำคนต่อไปเลยดิห้องนี้
นี่นี่ห้องอะไรครับ
เดี๋ยวก็รู้ตามเข้ามา เฮ้ย
เอิร์ธโอ๊ตรอนานแล้วเอิร์ธโอ๊ตจะมาเบิกปืนแต่ว่าคนขายยังไม่ตื่น
ตื่น นะคนขายอาวุธอะ
เจ้านายเฮฟวี่ไม่อยู่เจ้านายเฮฟวี่อยู่ไหน
อยู่ใครไม่รู้ดูมัน
นี่รับมันมาได้ยังไงครับเนี่ย
มันขี้เกียจอะไม่มีหรอก
หาอะไร
เอาปืน เอ เค มาให้เอิร์ธโอ๊ตเร็วเอิร์ธโอ๊ตรอเป็นชั่วโมงแล้วเอิร์ธโอ๊ตยอมรอหนึ่งชั่วโมงกับการนอนหลับของอีเพิร์ด การหลบกระสุนมันง่ายกว่าการ
อ่าได้ขอแนะนำสมาชิกใหม่ให้รู้จักหน่อยนะ
โอ้ก็ที่คลังปืนใช่ไหมครับเนี่ยโอ้
นี่คือคลังอะไรอ่ะ
ว่า อันนี้ที่อันนี้ที่พักผ่อนของผมเองครับ
ห้องนอนใช่ไหมครับ
มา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 ห้องต่อไปห้องต่อไปกันเถอะ
ครับผม แล้วทำไมถึงต้องมาสร้างฐานทัพใต้ดินอยู่ใต้ดินด้วยเนี่ย
ก็เพราะว่ามีพวกก่อการร้ายอยู่ด้านบนไงอันนี้เป็นห้องนอนนะ
ผู้ก่อการร้ายงั้นเหรอครับเนี่ย
ห้องน้ำอีกห้องนึงไม่ต้องพูดถึงห้องครัว
ว้าวเรียกอาศัยอยู่ในนี้ได้เลยนะเนี่ยนี่มันหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ป่ะเนี่ย
หยิบกระเป๋ามาใส่ซะ
กดไงใส่นะครับผมลืมแล้วอะ
ก็กดทำลายทิ้งแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดขึ้น
ได้ได้ยินว่ากดขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องบ้าอะไรไป
จะไปโดดร่มแล้วครับ Battle Royale แล้วครับ เราจะไปไหนกันครับ
มามาเดี๋ยวพาไปดูโลกภายนอกก่อน
จะจ่าบอกว่าข้างบนมีผู้ก่อการร้ายไม่ใช่เหรอครับเราขึ้นไปมีอาวุธอย่างนี้ก็แย่เลยครับ
คงยังไม่ออกอาละวาดหรอกมั้งก็ขึ้นมาดูก่อนก็ได้
ผมว่า ผมว่าผมว่าเราควรซื้อปืนไว้ติดตัวไว้นะครับคุณจ่าจ่าเอ็กดีเราซื้อปืนก่อนดีกว่าครับจ่า
เออก็ได้ก็ได้
เรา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 จะเบิกปืนจากไหนครับ
พาไป เห็นเลยไหมพวกนี้ไหม
เงินเหรอครับ
ใช่
กองทุนสำรองเหรอครับ
ใช่กองทุนสำรอง
ตังค์พวกนี้เอาไปเบิกอาวุธกันสินะแล้วเราไม่มีสาวๆสามคนอยู่ในข้างล่างด้วยเนี่ย
คนรับใช้อะ
กลางสมรภูมิรบอย่างนี้ไอ้ไอ้พวกโจรนี่มันมันเห็นแล้วมันจะต้องคิดไม่ดีแน่เลยครับเนี่ย
แต่ช่างมาเถอะป่ะเราไปเบิกอาวุธกันดีกว่า
มาเบิกอาวุธครับเอาเงินไปครับ
ต้องการปืนแบบไหนล่ะ
ปืนที่เอาไว้ป้องกันตัวก็พอแล้วครับ
เอส เอ็ม จี
ยอดไปเลยครับ
ถือปืนแล้วก็เดินไปเลยไปหยิบกระสุนได้เลยถือปืนแล้วเดินไปชน
โอ้มันเข้าตัวเลย
เอาอะไรของฉันนะ
จะน่าจะเก่งอยู่แล้วเพราะเอาไปแค่ปืนสั้นก็พอเนาะ
commander ถือแค่ปืนพกอะสั่งเดียวเลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่เท่ครับอันนั้นไม่เท่อันนั้นไม่เท่อันนี้อันนี้
โอ้ โห
ขอกระบอกเดิมดีกว่าขอกระบอกเดิม
กลับยุคย้อนยุคไปแล้วเว้ยเงินกองนี้ขอซื้อหมวกให้จ่าแล้วกันนะจ่าเขายังไม่มีหมวกใส่เลยโอ้ไปแล้ว
ไปเถอะ เออเออเอออย่าไปขัดมันมาก เดี๋ยวมันเป่าเราทิ้งเลย
เอ เอส เอ็ม อาร์ ครับเสียงมันจะดังมาถึงนี่เลยครับยังได้ยินอยู่เลยครับ โหข้างนอกดูอันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ยเราให้ผมทำภารกิจอะไรครับ
ภารกิจของเราคือแกเห็นหมู่บ้านนั้นไหม
อ๋อผมว่าคนเยอะมากเลยครับ
ให้เราปกป้องพวกเขาเข้าใจนะลาดตระเวนปกป้องชาวบ้านนั่นแหละตามนั้น
อารมณ์เหมือนชายแดนเหรอ
เออประมาณนั้นอะ
ได้เลยครับผม งานนี้งานนี้ฉันภาคภูมิใจมากเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะสมัครมาแล้วได้เป็นหน่วยรบพิเศษ
หยุดหยุดนี่คือการปล้น
โอ้
เสียงอะไรวะ
โอ้โอ้เพื่อนดูนี่สิหน่วยรบพิเศษเขามาช่วยเราช่วย ช่วยผมด้วยครับเหมือนมันจะมีโจรใต้สองคนมาปั่นพวกเรามาป่วยมาฆ่ามันฆ่าลูกเมียผม แล้วก็ปล้นระดมไปหมดเลยช่วยพวกผมด้วยครับช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วย
เฮ้ย เป็นโจรตายวะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนต้องคุยกันดีๆก่อนสิเผื่อมันอาจจะมีวิธีอื่นที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงก็ได้อะ
ไอ้พวกนี้มันเป็นโจรใต้นี่มันคุยอะไรไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยไอไอสองคนนั้นหยุดแกทำอะไร
อะไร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 
แกเป็นใคร
ฉันมีนามว่าจนไตเฮวี
จิสลิสเหรอครับ
ส่วนเอิร์ธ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 เป็นหมูโจรใต้เหมือนกัน
ทองเงินสะดมเอเมอรัลเพชรนู่นนี่ทั้งหมดทั้งหมู่บ้านอ่ะ
มันเป็นของพวกเรา เขตของหน่วยรบพิเศษนะแกไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำอย่างนี้
ทำไมผมอยู่ที่นี่มานานกว่าพวกคุณนะ
เขตนี่มันนี่มันเขตคุ้มครองแกมาข่มเหงประชาชนอย่างนี้ไม่ได้ เอาของที่แกปล้นจากชาวบ้านตามน้ำพวกนี้คืนมา
อ่านี่นี่นี่เฮ้ย
เอิร์ธเอิร์ธมาแต่ไหนเอิร์ธเอิร์ธกระต่ายเอิร์ธเอิร์ธออกเกมแล้ว
Reload
ไม่ไม่ไม่ต้องคุยก็ได้ใช้ความรุนแรงใช่ไหม
ก็บอกแล้วไงพวกนี้ไม่ฟัง
โอ้โห นี่ไงมันเอาเหล็กไปอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
เราเราต้องเอาไปคืนประชาชนให้หมดเอาไปใส่คืนบ้านบ้านประชาชนเร็ว
คือ
ขอบคุณมากเลยครับเอาคืนไปคืนไปครับเอามาคืนแล้วครับใครเอาขนมปังของผมไปจากบ้านหมดเลย
โอ้ย
ขนมปังเขาอยู่ที่บ้านครับมันมันจะมากันอีกป่ะครับ
ฉันได้กินตุตุฮะ
นี่แน่ เนียนเหรอไอ้โจรใต้ไม่จ่าตาบอดจ้ามันก็แอบอยู่ข้างๆเมื่อกี้แล้วจ่าครับแล้วไอ้พวกโจรใต้มันมันจะมีอาวุธเหมือนที่ เอ บี ซี เขาว่ากันป่ะครับ
ก็ยังไม่แน่ใจอ่ะซึ่งเราต้องลาดตระเวนแถวนี้ไป อะไรวะ
โอ้ฝีฝีมือไม่ธรรมดาเลยเนี่ยหน่วยรบพิเศษอย่างนี้วางใจได้หน่อยครับ
เสียงอะไร
นี่กลางฝังคอ
เจ้าคิดเจ้าแค้นเหลือเกินนะไอ้สัส
จากเปล่าพก sniper
จ้าครับ จ้าครับจ้าครับ
ว่ามาเดี๋ยวนายนายดักประตูหน้าเดี๋ยวฉันไปประตูหลัง เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
รู้หนูรู้
เรียบร้อย
เอาโดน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 เจ้าถิ่นจัดการเองมันไม่ต้องไม่ต้องเปลืองแรงใช่ไหมเอา
กิสเล่ทำไมเราถึงโดนเจ้าถิ่นแถวนี้ฆ่าได้
โจรสมัครเล่นก็อย่างเงี้ยแล้วไอ้พวกโจรมันไม่มีปืนเหรอครับมันน่าจะมีปืนนะครับ
ก็ยังไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราเรายังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
ยิงไม่เลี้ยงอ่ะ
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
เจอตายเจอตายอยู่ด้วย
เฮ้ยเจนตา
พก sniper รู้จักเปล่าปืนพก
อย่า
sniper
ยอมยกมือขึ้นยกมือ
เฮ้ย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 ให้มันรักษาดินแดนเว้ยไม่ได้ให้มันบูลลี่โจรใต้
ก็ก็เขาเขาไม่ยอมจำนนนะเขาเขาเขาต่อต้านนะ
อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่งั้นจะจะยึดปืนคืนนะ
โอเคครับโอเคครับผมอาจจะจริงจังมากไปหน่อยครับ
อะไรระเบิดวะ แฟนทอม
creeper ไง
ไอ้พวกสัมภเวสีเหรอเฮ้ยไอ้โจรใต้นั่นน่ะ โดน โดนโกเลมฆ่าตายเลยนะดักรัวโผล่มาตีตายแล้วลูกตามันน่าเอ๋อมากจ้าครับผมว่าไอ้พวกโจรใต้น่าจะมีคลัง คลังพวกอาวุธที่ยึดมาก็ใช้ก่อความไม่สงบเหมือนกันนะครับ
แล้วแล้วมันอยู่ไหนรังมันน่ะแกรู้ปะล่ะ
เรา เราน่าจะต้องหาเวลาผัดเวลาไปหา
แกเวรกลางคืนเดี๋ยวฉันเวรเช้าเองโอเคนะ
โอเคครับผมโกเลมทำอะไรนะอะไรนะโกเลมก็เขาก็ลาดตระเวนไปเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วจ่าครับเฮ้ย โอ้ย
เอาละ
ปืนขัดปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยว้า
เฮ้ยของของเรา ไปแล้ว
วอหนึ่งเรียกวอสองมีใครได้ยินหรือเปล่าทราบและเปลี่ยน
มันเอาปืนไปแล้วครับจ๋า
อะไรนะ
มันเอาปืนไปแล้วมันยึดปืนไปแล้ว
เฮ้ย รีบกลับมาเร็ว
มันโจรใต้มันเอาไปแล้วโจรใต้มันเอาไปแล้วนี่มันไปที่รังมาแล้วเราเราไม่ได้หารังมาเลยจ้า ขอเบิกปืนเพิ่มหน่อยเพื่อนหายไปไหน เอาเงินไปเพื่อน
โอ้โหเงินอะไรเนี่ย
Good afternoon, Mister Wick.
ต้องการ caliber ไหนครับเป็นแบบเน้นรัวแบบ
เอาให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยครับเบิกตังไปหน่อยนะครับจ่า
เออเอาไปเลย
ด้วยจำนวนเงินขนาดนี้
ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นเลยนะโอ้ขอบคุณครับโอ้โหไม่กระสุนมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
วางอยู่สี่อันนะไม่เยอะได้ไงอะ
จ่าครับผมพร้อมแล้วจ่า
แม่งมาเป็นบล็อกเลย
นี่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
รู้สึกความบรรลัยได้ในไม่ช้า
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้พวกเนี้ยมันต้องมีที่เก็บเก็บของที่มันขโมยมาพวกปืนที่มันปล้นสะดมมาเนี่ยครับเฮ้ยลองของหน่อย
เอาละครับจ่าน่าจะถึงเวลาที่คุณน่าจะได้ปืนใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวปืนนั้นมันเริ่มโง่แล้วนะครับ
เพิ่งนึกได้ครับ
ปืนทองนี้เป็นไงครับ
skin สีทองปลดล็อก skin ทองจ้าครับเหมือนไอ้พวกโจรมันมาสร้างบางอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างอะจ้า
อ่าฮะ
เนี่ยพวกโจรมันสร้างเอาไว้อะคืออะไรอะ
น่าจะเป็นแบบบ่งบอกคือความแบบอันนี้มั้ง
ความจันไรเหรอครับ
เออนั่นแหละ
ปกป้องพวกเขาไปนานขนาดไหนทำไมเราไม่แจกปืนให้พวกเขาไปเลย
มันไม่ได้กฎหมายเขาไม่ให้
อ๋อเหรอครับจ่าครับสนใจขี่ chocobo ได้ยิงไหมครับ
ลองสังเกตดูรอบๆดิ ไปเฝ้าระวังหมู่บ้านคืนนี้
บ้านบ้านหลังนั้นน่าสงสัยนะครับจ่ามันอาจจะกบดานอยู่ที่นี่ก็ได้นะไอ้นี่ก็ตามจังเลย
ระวังประหยัดกระสุนหน่อยเฮ้ย
โอ้กระสุนมีมีตั้งเป็นร้อยครับจ่าแล้วแล้วแล้วนี่ศพโจรใต้แล้วครับเนี่ยยกมือ
ไม่ใช่สี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ่า จ่า
เฮ้ย
เพราะว่าจ่าปืนมันแรงเกินไปจ่าจ่าเปิดประตูเลยครับเดี๋ยวผมยิงเข้าไปเช็คเคลียร์ก่อนเลยครับเปิดประตูครับเปิด
เอาละ ไป
ลงดีครับไม่โดนใคร
เฮ้ยจริงชั้นสอง
ห้องนี้เคลียร์ครับ
นั่นสิ
เคลียร์ชั้นสองก็เคลียร์
มีมีของมีของนะครับเราหยิบไปได้ไหมครับเนี่ย
อู้ มีหยิบได้บ้านเป็นบ้านล้างอ่ะ
โอเคครับ
ซุ่มก่อนซุ่มก่อนซุ่มก่อน
ที่นี่เหมาะกันเป็นป้อมมากเลยครับจ่า
เห็นเห็นอะไรตรงนู้นไหมเห็นอะไรตรงนู้นไหม
นั่นเห็นอะไรตรงนู้นนะ
นั่นน่ะเห็นอะไรตรงนู้นไหมเห็นใครตรงนู้นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
คุณเพิร์ดเหรอครับมีอะไรครับเขามองเห็นบางอย่างนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนมีวิธีกระสุนยิงมาโอ้โหเขาที่กำบัง
ครับเออ
มอบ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  จ่าครับมันยิงมันยิงมาจากตรงไหนครับจ่า
ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าจะด้านหน้า
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอยู่ที่เต็นท์อยู่ที่เต็นท์จ่า
ฮะไปไหนวะ
หลายเต็นท์เหลือเกินจ่าอย่าโผล่หัวไปครับจ่า
โอ้ยกดดัน
ยิงไม่ปืนผมยิงไม่ได้ครับจ่า
ทำไม
มันจะโดนชาวบ้านครับเปิดต้นไม้นั้นแน่นอน ยิงยิงยิง เฮ้ย
โอ้
มันดันมันดัน
เขาเขามีแค่ปืนโง่ๆต้องไปเอา rocket launcher ยิงเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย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 
จ่ายิงเร็วยิงหน่อยยิงหน่อยปืนผมมันร้อนปืนผมร้อน
ไม่แค่แม็กเดียว ไม่ไม่เจอแม็กนัมทองเลย
เฮ้ยก็สิ
ยึดของคืนไปยึดของกลางคืน
เอาเอาเอามาวางในนี้ดีกว่าครับจ่า
เออซ่อน
ของกันไหนมาแล้วเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวของมันเฟ้อเราเราเก็บไม่ได้ถ้าถ้าเราตายมันก็ไปเอาไปให้มันอีกเราเอาไปซ่อนดีกว่าจ้ะไหนมันต้องมีที่รอบซื้อแน่นอนอ่ะผมผมเสียไปกระบอกเดียวแต่มันมีสองกระบอกอ่ะ
มันเปิดเมื่อไหร่เรายิงเลย
ได้แล้วจ้ะได้เสียกันแล้วจ้ะแล้วจริงก็คอมาเลยครับ <laughs> ไม่ต้องไม่อยากมองหน้าไม่อยากมองหน้าแก <laughs> ไม่อยากมองหน้า
ว้ายทำไมไม่อยากมองหน้า
เออเพราะแกเป็นโจรใต้แกอยู่กับฉันไม่ได้หรอก
<laughs> ยิงทะลุ ยิงไปทะลุประตูได้
นี่เดี๋ยว อยู่ด้วยกันนะดิ
มีอะไรโจรใต้
นี่อะไรแค่ดูของ
แกมีแผนแกมีแผนอะไรมานี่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 ลงมาลงมาลงมาแกเป็นโจรใช่ไหม
นี่อะไร อะไร ทำไม
เอานี่ไปใส่ โอเคค่อยดูเหมือนโจรนะ
อ้าว
ไปหลอกให้เขาแต่งตัวเป็นโจรแล้วก็ยิงเขาทิ้งเนี่ยนะไม่ไหวละอยู่ไหนวะ
ไปแล้ว
ยังไงว่า
ต้องยึดปืนทิ้งละ
ยังไงว่าก็เป็นโจรอยู่ดีนะจ่า
เฮ้ย
ผมรักษาความสงบผมผิดตรงไหนอะ
กูผิดอะไรเนี่ย
เอาไปอยู่คนกลางก็ได้อะ
ไม่มันจะไม่มีคนกลางทางนั้น
เผาทิ้ง ออกคำสั่งมาจ่าผมเป็นผมไม่จ่าอะไรไม่ได้ผมตามผมสั่งทำเองหมดเลยเนี่ย
มา เราไปลาดตระเวนกันแถวๆชายป่ากันดีกว่า
ได้แล้วจ่านำแล้วจ่าเดี๋ยวผมตามเอง
ระวังพวกเวทกงด้วย
ดูดูดังได
ยิบไตยิบไต
เย็ดไตเย็ดไต
มันอาจจะซุ่มอยู่บนต้นไม้ไม่ก็ต้นไม้มันอาจจะพูดได้
เวียด เวียดกงอยู่บนต้นไม้เหรอผมไม่เคยเห็นครับ
มันอยู่ในหญ้าไป
โอ้จ่าโดนล่ม
อะไรนะ
นี่เราเราโหเราเรากำฐานอย่างนี้เลยครับจ่า
เออกลับงี้เลยดิ
โอ้
กิสลี่อะไรมีอาวุธหรือเปล่า
ให้ให้อีให้เครื่องบินอีเพิ่มมาส่งอะ
ไปกลับเข้าฐานก่อนเดี๋ยวไปวางแผนก่อน
เราต้องการชุดที่ดีกว่านี้รู้สึกว่าพวกโจรมันจะเริ่มใช้ของอะไรที่มันรุนแรงอาวุธสงครามแล้วเออแรมถามว่าเห็นน้องสาวใช่ไหมนั่นไงน้องสาวอยู่นู่นนะ
ใช่ฉันทนไม่ไหวกับการกระทำพวกมัน
ไม่
โอ้โห
ไม่ได้เหี้ยอยู่
อะไรวะเนี่ย
เอาเกาะสามมาขอเกาะสามนะครับขอจัดเซตดีๆเลยครับ
เจ้าอยากได้อะไรนะ
ขอเซตพันครับทั้งเกาะและปืนครับพร้อมระเบิดครับโอ้ปืนอะไรเนี่ย
อ๋อน้ำปืนสุดโปรดฉันเองเห็นอย่างนี้ปืนนี่ดีมากนะปืนเก่างั้นน่ะแต่ว่าดีทำมาใหม่แล้ว
ทำไมใส่ชุดแล้วมันวิ่งเร็วขึ้นวะมันควรจะช้าลงเลย
ขอกล้องส่องหน่อยได้ไหม
สองสาวเป็นสองสาวไม่ให้
เฮ้ยไม่สองสาวไม่สองศัตรู
เฮ้ยมี เฮ้ยมีเสียงด้วยเผื่อมันดักรออยู่ครับเราจะต้องสโมกไปก่อนนะจ๊ะ
จับตาดูมันไว้
Target enemy spotted
ลมควันตัวเอง
อ้าวไม่มี
Target
น้ำมันประชาชนทั้งนั้นเลยครับจ่าจ่านั่นหน่วยนั่นหน่วยใคร
Target ฮะ
ผมเป็นหน่วยใครตรงนั้นไม่รู้
เฮ้ยหน่วยคู่อรินี่หว่า
นั่นมันหน่วยออนจิลานี่หว่าเฮ้ยจ่ามีคนยิง sniper ดมโดนแย่ง
เฮ้ย นู่นนู่นมาอยู่ตรงเขามาอยู่ตรงเขาซุ่มมันซุ่ม
ศัตรูไม่ได้ศัตรู
โอ๊ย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 น้องออนจิลา เราอยู่กลางวงล้อมจ้าจ้าซาเจอ อยู่บนเขา
I need magazine.
บนเขา
Keep going. Go go go.
มันมันอยู่บนเขาบนนั้นวิ่งฝ่ากระสุนไปอุ้ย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 
เพื่อ
ตูตุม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 ฮ่าฮ่าไปแล้ว
เอ้ยวางระเบิด
จ้า มันมีพลซุ่มยิงระยะไกลอยู่บนโนน
กิสซี่คุ้มกันฉัน
smoke กระเด็น
โอ้
ด้วย
smoke smoke
smoke smoke smoke แล้วระเบิดอยู่นี่จ้าจ่าปาไปไหนจ้าเฮ้ย
อ้า กูรีบกูรีบกู มันตีตีนแล้ว
ว้า
ว้า
จ่า จ่าทำบ้าอะไรระเบิดอยู่ตรงนี้จ่าโยนควันไปไหนเราไม่สามารถปกป้องปกป้องหมู่บ้านไว้ได้จ่าประชาชนตายเพียบเลย
ก็เห็นอยู่แต่มันปาไปแล้วอยู่ดีระเบิดมัน drop ตรงตัวเลยอะ
มันก็เห็นเรามันก็ยิงสิ
นี่พวกแกเป็นทหารแบบภาษาอะไรที่ทำไมถึงแค่นี้ถึงทำไม่ได้กันเนาะ
จ้าผมไปจัดการในพวกโจรนวลก่อนแล้วกันน้องน้องโอจิออนจิลาเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ย ก็ว่ากันเรา ต้องจัดการพวกนี้ก่อน
โอ้ ย เล่นเป็น Lady Nightingale ใน Call of Duty เลยโคตรแม่นเลย
ในหมู่บ้านแล้วยังทำอะไรไม่ได้ฉันคิดว่าฉันจะไปถล่มฐานพวกมันเลยดีกว่า
โอ้ยน่าสน
จ้าเราต้องการเราต้องเบิกปืนเพิ่มมันดันแน่นอนอย่างนี้
ว่า ไม่มาเอาศพก่อนแกก่อนละ
เออขอขอซื้อขอซื้อปืนหน่อยอีเพิร์ดอยู่ไหน
อะไร
ปืนเดี๋ยววางเงินไปให้แล้วโอ้โหรวยเออรวยรวยอีเพิร์ดบอกไม่เป็นไรต่อให้ที่นี่จะพังระเบิดไปฉันก็ warp ไปที่อื่นได้ฉันแค่ขายของ
มันไม่ auto แต่มันยิงเร็วกว่า damage น้อยกว่านิดเดียว
ปืนปราบเซียนมาแล้วปืนจากซาตานมาแล้วจ้ะ
เปิดประตูเลยอันนี้เอาไป เฮ้ย
ยิง
ว้า
ว้าย
ไปแล้วหนีหนีมันรู้ตัวแล้วกิซี่ไอ้บ้านมาทางไหนตรงนี้ไปเร็วที่นี่ถ้าเราอยากยึดครองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะกำจัดพวกมันทิ้งฐานพวกมันก็ไม่เหลือ
Keep to go now.
Good to go.
On your feet we are leaving.
เฮ้ยออนจิลา มันไอ้มันร่วมมือกับโจรไต
เป็นยังไงล่ะพวกเราทำข้อเสนอที่คุ้มค่าต่อกันยังไงล่ะกับน้องออจิลานะกิสลี่ตอนนี้กำลังเสริมเราโจมตีเราเราไปนั่ง
ระเบิด ระเบิด
อย่าเลยดีนะเฮ้ยมันสามารถถามไม่ได้ตอนนี้มันไม่อยู่ฐาน
Toxic Gunner เอา ระวังระเบิดควันพิษถอยออกมา
อะไรนะ
เอ็ดโอ้ยกระสุน
ไม่ต้องห่วง
ออนจิลาไม่เกาะหนา
ถอยออกมา
ออนจิลาเกาะหนาเกินไปนี่แน่ยิงหัว โอ้
โอ้ย
โคตรแม่น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาไงเนี่ย มันเข้ามาไงวะ
ไอคิวสามร้อย
เข้ามาแล้วเหรอ
มันใช้วิธีเบสิกไหมครับขุดขุดดิ่งลงมาหา
จังหวะนี้แหละกิสลี่โอกาสของเรามาถึงแล้วถล่มฐานไปให้เละเลย
เรากำลังจะเสียไวฟูไปส่งอีเพิร์ดออกไป
ระวังเลยมันได้ไหม
เฮ้ยทำไมนายไม่ตาย
เฮ้ยไม่ว่าทำไม
นี่นัดเดียวตายคู่ไงล่ะ
ยิงไปหลับตายิงโดนจ่าหลับตายิง
เอาก็มันยืนติดกันจริงๆอะ
มันมีรถถังด้วยเราได้รถถังมันมาดู
ใช้รถถังดันไปเลย
แย่แล้วใหม่นะ
ใช้
มันมาแล้ว
ไอ้พวกโจรไต เจ้านายรถถังเจ้านายนี่แหละ เจ้านายใจได้
ไม่ ไม่
ลูกซองรู้จักไอ้ก็ช็อตไป
โอ้รถแตกวิกอร์เดเราเจอฐานมาแล้วจ้ะนี่ต้องไปที่นี่แน่นอน
งั้นเราระเบิดเอาซีโฟ
นี่ไงมันขุดมันขุดแร่มาแลกปืนแผ่นระเบิดเราต้องใช้วิธีผู้ก่อการร้ายจัดการมัน Bomb has been planted
เฮ้ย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 เป็นผู้รักษาดินแดนทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ย
ทลายมันจะอยู่ทำไมอะ
ต้องต้องระเบิดลังโจรต้องระเบิดลังโจร
มันฆ่าคนไหม
ได้โปรดอย่าทำก่อน
โอ้โห
อ้าวกำลังโหลด
โอ้ยโอ้ยกลับมาตรงภาพแล้วสิโอ้ย
เฮ้ยทำไมทำไมโจรตายไม่ตายอะก็จบแบบควาย
ไม่เอาไม่เอาคำนั้น
จบแบบควายควาย
ไม่เอา
ยิงกูนักหลายดีมึงกดมากูก็ยิงกู เกิดมาก็ยิงกูอย่างเดียวเลยเกิดมาก็ยิงกูยึดแหละกูอยู่เฉยๆของกูมึงก็ยิงกู
เอาล่ะก็เดินสำหรับคลิปเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยว่ากันเป็นหน่วยรบพิเศษต่อสู้กับไอ้เจ้าพวกโจรใต้กลุ่มก่อความไม่สงบก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นไงบ้างน้องหนึ่งร้อยวันในคลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ยกับการปราบปรามเจ้าพวกกลุ่มก่อการร้ายใครดูมันจะจบพวกเราต้องขอขอบคุณมากกันนะครับและอย่าลืมลงไปข้างล่างฝากที่จะกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์เกมสนุกเกมอื่นๆลงช่องต่อในอนาคตด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้ bye bye จ้า